ຝ່າຍຊາຍໃຫ້ຄ່າສິນສອດດອງທັງໝົດ 500,000 ບາດ ຄຳເນາະ ຫຼືວ່າທອງ 5 ບາດເນາະ ຖືວ່າໝັ້ນໝາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າປົງໝົດເນາະ ເງິນ 500,000 ບາດ ທອງ 5 ບາດ ຖືວ່າປົງໝົດໃນມື້ນີ້ເນາະ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍดี สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Hola Hola
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມແລງໆເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ຮິມທະເລເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າລິມທະເລ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຫາດ ຫາດອະໄລນະຄະ? ຫາດພະຢູນ. ອາກາດຍາມແລງໆເນາະພີ່ນ້ອງ ມານັ່ງທະເລ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີສອງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ທີສອງທີ່ເຮົາມາໄທແລ້ວ ມື້ທີສອງ. ແຕ່ກະຊ່ວງນີ້ກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປໃສເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ກະຫຼິ້ນຢູ່ແຖວນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຫຼິ້ນຢູ່ແຖວຫາດ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢາກມາຊີ້ແຈງເນາະ ຊີ້ແຈງເລື່ອງທີ່ ກະຄື FC ຮູ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງທີ່ປີໃໝ່ມາໄທ ແລ້ວກະເລື່ອງວ່າເປັນຫຍັງປີໃໝ່ຄືແບບວ່າມາກັບຜູ້ຊາຍ ມາກັບພີ່ຈອນນີ້ ໂດຍທີ່ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ບໍ່ໄດ້ໝັ້ນກັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງຄືເຮັດແບບນີ້ ເປັນຫຍັງຄືເຮັດໃຫ້ແບບວ່າພໍ່ແມ່ ເອີຍ ແມ່ ອ້າຍ ເອື້ອຍ ນ້ອງ ແບບວ່າເສຍຫາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເຮັດແບບແມ່ເວົ້າບໍ່ຟັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເວົ້າພາສາງ່າຍໆ ກໍຄືແບບຕາມຜູ້ຊາຍມາໄທຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ປີໃໝ່ກໍເລີຍຢາກມາອະທິບາຍເນາະ ອະທິບາຍຄວາມເປັນຈິງຂອງເລື່ອງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ພີ່ຈອນຊ່ວຍພູດດ້ວຍໃນຄລິບນີ້.
ความเป็นจริงก็คือมี FC เนาะ
อ่าฮะ
มี FC คอมเมนต์ว่าน่าจะหมั้นปีใหม่ไว้ก่อน หรือว่ากลัวเป็นห่วงว่าแม่ปีใหม่จะเป็นห่วงนู่นนี่นั่น เพราะว่าไม่ได้ทำให้ถูกประเพณีก่อนนั่นไง อะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆ แล้วอ่ะ ผมอ่ะไปขอหมั้น ไปคุยกับญาติปีใหม่ไปหมดแล้ว เพียงแค่ยังไม่ได้ลงคลิป จริงๆ อ่ะ จะเรียกว่าหมั้น หรือจะเรียกว่าคุยกัน หรือว่าอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าหลักๆ เลยก็คือ เงินค่าสินสอด 500,000 บาท กับทอง 5 บาทที่คุยกันไว้กับแม่ปีใหม่อ่ะ
อ่าฮะ
พี่อ่ะ ผมอ่ะให้เขาไว้หมดแล้ว ก็คือว่า ไหนๆ ก็จะแต่งกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ตอนที่เราพร้อมเนาะแต่ว่าเงินกับทองที่คุยกันไว้อะ
ใช่
ให้เขาไว้ก่อนเลย หนึ่งเพื่อความสบายใจของผู้หลักผู้ใหญ่ เขา
อือฮึ
ไงล่ะเขาจะได้สบายใจว่าเขาจะได้ คือ เป็นการบ่งบอกด้วยว่าพี่ไม่ได้มาแบบคบเล่นๆหรือว่าจะหลอกปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็คงมองออกกันนั่นแหละว่าพี่เป็นคนมีที่มาที่ไปอะนะคนมีงานมีการแบบไม่ใช่ ยังไงอะพูดยากอะเขามองออกแหละแต่ว่า นั่นแหละเราก็คบกันไปแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่เราก็แต่งแต่ว่า เพื่อความสบายใจของทุกคนเนาะ ให้เขาไว้เลย
อ่าฮะ
ใคร ก็ในคลิปก็เห็นแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่มาแต่ว่า ใครจะเรียกว่ามั่นหรืออะไรนะก็แล้วแต่แต่ว่า สำหรับตัวผมเองอะ จะมั่นหรือจะอะไร มันเป็นการแสดง ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เขาสบายใจอะเอาง่ายๆเนาะ
อ่าฮะ แต่ว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษเนาะขอโทษ FC ที่ ตอนทำอิฐหาปีใหม่อ่ะคิดว่า จะบ่ลงคลิปนี้แล้วเพราะว่าคิดว่า เดี๋ยวเฮาแบบคบกันไปแบบคือคนเป็นแฟนกันทั่วไปใช่ไหมคะ
คือ
ภาษาไทย
คนไทยคนเมืองนอกเอาง่ายๆคนสมัยใหม่อ่ะเขาคบกันเขาเป็นแฟนกัน
อ่าฮะ
เขาเป็นแฟนกันเขาก็ไปด้วยกันได้ทุกที่อ่ะ อย่างเช่นอย่างฝรั่งเงี้ย
อือฮึ
ไม่ต้องฝรั่งหรอกคนไทยนั่นแหละเขาเป็นแฟนกันเขาคบกันเขาก็ ไปคบหาดูใจกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันแล้ว เขา ก็จะแต่งกันตอนเมื่อเขาพร้อม ใช่ปะ
ใช่ แต่ว่าที่ปีใหม่บ่เอาคลิปลงหาที่ว่ายังบ่ทันได้เอาคลิปลงปีใหม่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮาแบบ คบกันไปแบบว่าเป็นแฟนกันแบบคือคู่ฮักทั่วไปเนาะพี่น้องที่เขาเฮ็ดกันเพราะว่า จริงๆแล้วแบบว่าเฮาบ่พร้อมที่สิแบบว่าแต่งงานหั้นนะการแต่งงานปีใหม่คิดว่ามันก็เป็นเรื่อง ที่ใหญ่พอสมควรนะพี่น้องแต่ว่าเฮาฮู้ว่าเฮาฮักกัน แต่ว่าเรื่องพ่อแม่เนาะเอ้ยเรื่องแม่เนาะเรื่องครอบครัวเฮาก็ต้องให้เกียรติเนาะพี่น้อง ก็คือแบบ
ใช่ใช่
ที่เฮาคุยกันหั่นแหละ เพราะว่าปีใหม่ก็คุยกับพี่จอนนี่ว่า ถ้ามาเที่ยวไทยก็ต้องแบบว่าตามประเพณีลาวเขาก็ต้องแบบให้ผู้ใหญ่ฮู้
ใช่ใช่เราก็ ทำใช่
ให้ผู้ใหญ่ฮู้แล้วก็ แบบว่า ถ้า คือแบบภาษาลาวเขาเจ้าสิเอิ้นว่าอยู่ก่อนแต่งหั้นนะแล้วก็เพื่อแบบว่าความสบายใจของคนในครอบครัวก็ต้องแบบว่า ให้พี่จอนนี่หาเอาเงินค่าสินสอดที่ในอนาคตที่เฮาสิเป็นค่าสินสอดในอนาคตเนาะพี่น้องมาให้แม่ปีใหม่ ก่อนที่ปีใหม่สิมาไทยหั้นแหละพี่น้อง เอามาให้แม่ปีใหม่ก่อน แล้วก็ให้แบบว่า หนึ่งก็คือบ่ให้แม่ปีใหม่แบบว่า ให้คนในหมู่บ้านหั้นนะ ถ้าภาษาลาวก็แบบว่าให้คนในหมู่บ้านเว้าให้ว่า แบบหนีตามผู้ชายมาหั้นนะ ก็เลยแบบเอาเงินค่าสินสอดหาไว้ให้แม่ปีใหม่ก่อน แล้วก็ให้ญาติผู้ใหญ่ทางครอบครัวปีใหม่หั้นได้รับรู้เนาะพี่น้อง ให้ญาติผู้ใหญ่ทางครอบครัวปีใหม่ได้รับรู้ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า เฮาเอาเงินสินสอดที่สิแต่งในอนาคตหั้นมาให้แม่ก่อน แล้วก็เรื่องแต่งงานหั้น แบบว่าเฮาต้องแบบพร้อมอีหลีหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าตอนทำอิดหาปีใหม่คิดว่าสิบ่ได้เอาคลิปลงแล้ว ก็คิดว่า FC คงสิเข้าใจนะ เพราะว่าปีใหม่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว พี่จอนก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าเมื่อมันแบบว่ามีประเด็นขึ้นมาเนาะพี่น้อง ปีใหม่ก็เลยต้องเอาคลิปมาลงมาอธิบายให้ FC ทุกคนรู้เนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เป็นห่วงเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะที่เป็นห่วง แบบที่แบบคอมเมนต์มาหั้นนะเนาะพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดให้ปีใหม่ได้รู้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นแบบใดเนาะ เฮาบ่ฮู้หรอกพี่น้องว่าอนาคตเฮาสิเป็นแบบใดเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าอนาคตเฮาสิเป็นจั่งใดแต่แบบณปัจจุบันนี้เฮามีความสุขกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเฮายังอยู่หม้องเก่าหั้นนะ ปีใหม่คิดว่าถ้าเฮาอยู่หม้องเก่าชีวิตเฮาก็สิบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่
เฮาต้องแบบว่าออกมาหาประสบการณ์ในชีวิต เฮาบ่ฮู้หรอกว่าเฮาออกมาแล้วมันสิดีกว่าเก่าหรือว่ามันสิแย่กว่าเก่า แต่ว่าอิหยังก็ตามเนาะพี่น้อง ณจุดนั้นก็คือมันเป็นสิ่งที่เฮาเลือกเองหั้นนะพี่น้อง ต่อให้ผลมันสิออกมาเป็นลบหรือเป็นบวกเฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงณตอนนั้นเนาะพี่น้อง
คือโลก โลกแห่งปัจจุบันเนี่ยณ วันเนี้ยปัจจุบันเนี่ย
อ่าฮะ
เราแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อ่าฮะ
กินอิ่มนอนหลับตื่นมาวันรุ่งขึ้นแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อือฮึ
ดูนะเห็นทุกวันเลย สงคราม ตีกันแผ่นดินไหว รถชน รถบรรทุกชนเด็กชนอะไรแบบว่า คือเราได้กินอิ่มนอนหลับตื่นมาใช้ชีวิตวันต่อไปเนี่ยถือว่าเราโชคดีที่สุดละ คนอื่นอ่ะเขาทำงานทำงานทำงานเก็บเงิน เขายังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย
อือฮึ
เกิดอุบัติเหตุอะไรเขาไปก่อนแล้ว คือว่า ข้อคิดหรือว่าแง่คิดง่ายๆเนี่ยพี่แบบอยากจะ พูดมากไปป่ะเนี่ยอยากจะบอกทุกคนอ่ะแค่ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดวันหน้าเป็นยังไงก็คือวันหน้าเราต้องวางแผนไว้คร่าวๆอยู่แล้วว่าจะเป็นยังไงยังไงแต่ว่า
อือฮึ
วันเนี้ยต้องเอาให้มีความสุขไว้ก่อนเนาะ
อ่าฮะ
ไผให้ไผซื้อ เนี่ยคอยอยู่ว่าซื้อ
เรา
50,000 ຫັ້ນເນາະ ໄປຊື້ ແລ້ວກໍແລ້ວ ໄປຊື້ມາ
ประจำ ก็อยู่ประจำ
ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ สวัสดี FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงพี่น้อง ແຕ່ວ່າກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເດີ້ ທີ່ບໍ່ໄດ້ແຈ້ງຂ່າວເນາະ ບໍ່ໄດ້ແຈ້ງຂ່າວ ນະ ຕອນທີ່ຖ່າຍຄລິບ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລົງໂຫຼດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ່າຍຄລິບໄວ້ ແລ້ວກໍໃຊ້ ນະ ຕອນເວລາທີ່ປີໃໝ່ຖ່າຍຄລິບຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປີໃໝ່ຄິດວ່າໜ້າຈະໃຊ້ເວລາສັກພັກໜຶ່ງເນາະ ຫຼືວ່າດົນເຕີບ ຈັ່ງຊິໄດ້ລົງຄລິບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຖ່າຍໄວ້ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC
ຖ່າຍເອົາ ໂທລະສັບຖ່າຍເອົາ
ໄດ້ຮູ້ເນາະ.
ເຮົາມັນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຂອງ ມັນກໍກອບໂລດ ມັນຄວາມເຮົາກໍບໍ່
ໂອ້ຍ ອອກໄປບ້ານໂຄກຫັ້ນກໍ ທົງ ເອົາກູແນ່ 10 ໃບ
อ่ะ ก็ถ่ายแล้วเด้อ คลิปนี้ถ่ายไว้แต่ไม่ได้ลง เอาไว้ลงในอนาคต ตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นไหม
ทั้งตื่นทั้งเต้นเลยนะ
<laughs> ลุกขึ้นไปเต้นดิ ตื่นแล้วก็เต้น คิดยังไงกับความรู้สึกในวันนี้คะ
ความรู้สึกในวันนี้ง่วง เพราะกินข้าวเหนียวไปเยอะเกิน
<laughs> ไม่ได้ถามเรื่องนั้น
อ๋อ
ถามเรื่องนี้
ตื่นเต้น
เคยคิดปะว่าจะมาถึงวันนี้
คิด
<laughs> ตั้งแต่รู้จักกันนะ
คิด
ตั้งแต่ทักมาเลยอะ <laughs> ລຸງໃຫຍ່ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລຸງໃຫຍ່ມາແລ້ວ ນີ້ລຸງ.
ຍັບໄປ ຍັບໄປ.
ແມ່ເອົາພັດລົມອີກບໍ່?
ຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່ເຮັດ
ໂອ້ ໃຫຍ່ເບິດເລີຍ.
ເອີ ເປີດພັດລົມຕົວນີ້ກໍໄດ້ ໃສ່.
ຊື່ຈິງໂລດ.
ຊື່ນາມບັດເຈົ້າໂລດ.
ອຳນາດ.
ໃນໃບສຳມະໂນຄົວ ສາຍຕາມັນຖືກແລ້ວຂອງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້.
ມາແຂກ ບໍ່ມີວ່າພາແຂກ ຖືວ່າຄົບ.
ຖືວ່າໄດ້ເປັນສິນສອດທັງໝົດນີ້ເທົ່າໃດ ເວົ້າກັນແລ້ວຫວາ?
ໂດຍ 500,000 ກັບທອງ 5 ບາດ.
500,000 ບາດເດ້ ບໍ່ 500,000 ກີບ.
ໂອ້ຍ 500,000 ກີບ
ບາດ. ໂອ້ຍ ຢູ່ເມືອງລາວບໍ່ເງິນກີບເນາະ 500,000 ນີ້
ເປັນບໍ່ໄດ້ຕິ 500,000 ກີບ.
ໂອ້ຍ ບໍ່
ເຂົ້າໃຈຜິດເນາະ.
500,000 ບາດ ກໍຕ້ອງ
ຖືວ່າມັນໄດ້ນີ້ເລີຍບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ມັນໃໝ່ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ຄວາມພໍມີຈັ່ງແຕ່ງ
ຫຼືສູ່ຂໍ.
ຫົວຂໍ້ມັນວ່າຈັ່ງໃດ?
ຕົວນີ້ມັນເປັນບົດບັນທຶກສູ່ຂໍ ເຮົາຢາກເອົາໃສ່ແລ້ວກໍເປັນງານໝັ້ນ
ງານໝັ້ນໄດ້ໃສ່ສູ່ຂໍ ສູ່ຂໍມັນຕ້ອງດີເນາະ ພໍ່ແມ່ຕ້ອງມາຮ່ວມກັນ.
ບໍ່ ໃສ່ຊຸດງານໝັ້ນ
ງານໝັ້ນເພື່ອເຮົາຈະກຽມເອກະສານ
ປະກອບເອກະສານໃນງານແຕ່ງ ມັນຊິມີ ບໍ່ ມັນຊິມີຕົວນັ້ນຕ່າງຫາກມາ. ຕົວນີ້ເຮົາເປັນຕົວຢັ້ງຢືນ ແລ້ວເຮົາມາຖ່າຍເອົາຕາມຕົວນີ້ເຂົ້າໄປ
ແຕ່ວ່າເຮົາ
ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ແຕ່ວ່າຕ້ອງເຮັດມັນລະອຽດ.
ຕົວນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຮັດເປັນລະອຽດໄວ້ຊື່ໆ ເພື່ອເປັນຫຼັກຖານໃນການປະກອບເອກະສານໃນ
ໂຕໃສ່ຕົວນີ້ເປັນ
ອັນສົມລົດທີ່ຖືກຕ້ອງອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ.
ມັນຕ້ອງໄດ້ຕົວນີ້
ຂຽນ
ເຂົາກໍມາເອົາຕົວນຳເຮົານີ້ແຫຼະໄປເຂົ້າອັນ
ຂຽນນີ້ແຫຼະ.
ເພາະຖາມໄດ້ ຕົນເອງຖາມ
ບໍ່ໄດ້ຕົວເອງຖາມ.
ເພາະວ່າໃນສູດເອກະສານແຕ່ງງານລະຫວ່າງຄົນຕ່າງປະເທດຫັ້ນ ມັນຊິມີປະກອບມາໝົດໃນສູດມັນຫັ້ນ ມັນຊິມີໃບໝົດ ແຕ່ວ່າເຮົາເອົາ ເຂົາຊິເອົາຕົວນີ້ເຂົ້າໃນໃບອັນ ໃບໝັ້ນ
ຊຸດແຕ່ງງານ.
ບໍ່ ໃບໝັ້ນເຂົາມາເອົາຕົວນີ້ນີ້ແຫຼະ ຫຼັກຖານ
ເອົາ
ຢູ່ນີ້
ເອົານຳໝໍແຫຼະກ່ອນ.
ເອົາຕົວນີ້ເຂົ້າໄປໃສ່ໃບຕົວນັ້ນ ຕົວນັ້ນຊິເປັນຊຸດມາແຕ່
ເອົາ
ພາຍໃນ
ໄດ້
ຂຽນ ທາງກ່ອນມັນຈະດີ ເອົາ
ແລ້ວກໍສຸດຕາມໜ້າທີ່ຂອງຄອບຄົວຂອງ ສປປ ລາວ ລົງວັນທີ 28 ກໍລະກົດ 2008 ອີງຕາມຄວາມຮັກມັກຂອງຄູ່ບ່າວສາວທັງສອງຝ່າຍເນາະ ໃນຄັ້ງວັນທີ 18 ເດືອນ 2 ຫຼືວ່າກຸມພາເນາະ 2025 ຢູ່ທີ່ເຮືອນຂອງແມ່ຜຸຍ ວານວິລະສັກ ໜ່ວຍ 2 ຄຸ້ມບ້ານຕັງຫຼາງເນາະ ຂຶ້ນກັບບ້ານນາຂາມ ເມືອງຊະນະສົມບູນ ແຂວງຈຳປາສັກ ໄດ້ມີພິທີສູ່ຂໍ ຫຼື ໝັ້ນໝາຍບ່າວສາວເນາະ ເພື່ອເອົາເປັນຜົວເມຍເນາະ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີ ແລະ ລະບຽບກົດໝາຍເນາະ ລະຫວ່າງທ້າວອຳນາດເນາະ ຫຼືວ່ານາຍອຳນາດ ຜິວຄຳດີ ຊາດໄທເນາະ ກັບນາງປີໃໝ່ ວານວິໄລສັກ ເນາະ ອາຍຸປີໃໝ່ນີ້ກໍຊິ 25 ເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ອາຊີບໃຊ້ຊາວນາເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ຢູ່ຄຸ້ມຕັງລາງ ບ້ານນາຂາ ເມືອງຊະນະສົມບູນ ແຂວງຈຳປາສັກເນາະ ເຂົ້າຮ່ວມໃນພິທີໃນການໝັ້ນຝ່າຍຊາຍ ຖືວ່າບໍ່ມີເນາະ ມີແຕ່ມາຜູ້ດຽວໃນມື້ນີ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຝ່າຍຍິງນີ້ ໜຶ່ງ ມີທ່ານນາງແມ່ຜຸຍເນາະ ສາຍພົວພັນກັບເຈົ້າສາວນີ້ເປັນແມ່. ສອງ ທ່ານວັນນີ ບຸດສະດີ ສາຍພົວພັນກັບເຈົ້າສາວນີ້ເປັນລຸງ. ສາມ ທ່ານບຸນຖົມ ບຸດສະດີ ສາຍພົວພັນກັບເຈົ້າສາວນີ້ເປັນລຸງ. ສີ່ ທ່ານວຽງ ວານວິໄລສັກ ສາຍພົວພັນກັບທາງເຈົ້າສາວນີ້ເປັນອ້າຍເນາະ. ຫ້າ ທ່ານນາງແມ່ແມງເນາະ ສາຍພົວພັນກັບເຈົ້າສາວນີ້ເປັນເອື້ອຍເນາະ. ຖືວ່າຜ່ານການປຶກສາຫາລື ທັງສອງຝ່າຍໄດ້ຕົກລົງໝັ້ນໝາຍກັນລະອຽດດັ່ງນີ້ເນາະ. ຝ່າຍຊາຍໃຫ້ຄ່າສິນສອດດອງທັງໝົດ 500,000 ບາດ, ຄຳເນາະ ຫຼືວ່າທອງ 5 ບາດເນາະ. ຖືວ່າໝັ້ນໝາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າປົງໝົດເນາະ ເງິນ 500,000 ບາດ ທອງ 5 ບາດ ຖືວ່າປົງໝົດໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຖືວ່າຍັງຄ້າງນີ້ບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ການນັດໝາຍເວລາແຕ່ງງານນີ້ຖືວ່າບໍ່ມີກຳນົດເນາະ.
ໂດຍ.
ລໍຖ້າການປະກອບເອກະສານແຕ່ງງານແລ້ວເນາະ ຈຶ່ງຄ່ອຍປຶກສາຫາລືວ່າກັນຕາມຫຼັງ.
ໂດຍ.
ເນາະ. ຖ້າຫາກມີຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງຫາກບໍ່ປະຕິບັດຕາມບົດບັນທຶກເນາະ ທີ່ໄດ້ຕົກລົງກັນໄວ້ແລ້ວນີ້ ແມ່ນຕ້ອງຮັບຜິດຊອບຕໍ່ກົດໝາຍວ່າດ້ວຍຄອບຄົວ ກ່ຽວກັບການທົດແທນ ຫຼືວ່າປັບໃໝເນາະ. ບົດບັນທຶກສະບັບນີ້ໂດຍຊ້ອງໜ້າລະຫວ່າງອຳນາດການປົກຄອງ ແລະ ເຖົ້າແກ່ ທີ່ໄດ້ເຫັນດີເປັນເອກະພາບກັນແລ້ວເນາະ. ດັ່ງນັ້ນ ທາງອຳນາດການປົກຄອງບ້ານຈຶ່ງໄດ້ສ້າງບົດບັນທຶກໝັ້ນໝາຍສະບັບນີ້ໄວ້ເພື່ອເປັນຫຼັກຖານເນາະ. ກະໝົດເນາະ.
ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າໃຈຄັບ.
ເຂົ້າໃຈເນາະ.
ຍັງບ້ານ ຍັງຄືບໍ່ມີບ້ານ.
ບ້ານເມືອງບໍ່ໄດ້
ບ້ານເມືອງເຂົາເຈົ້າໃສ່ໃນທີ່ ຄືບໍ່ມີ ມີແຕ່ຊື່ລະ
ມີແຕ່ຊື່
ເອກະສານຍັງຊື່ລະ ຊື່ໃນບ້ານ
ນຳຫາ
ບ່ອນເກີດເມືອງນອນບໍ່ມີ ຕົວນີ້ຕິ
ຊິນຳຫາບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ວ່າມັນຫຼັກການມັນກໍຕ້ອງມີ ບ້ານເຮົາບໍ່ໃສ່ຕ່າງຫາກນາຄານເນາະ.
ບໍ່ມີ ບໍ່
ໃສ່ບ້ານເພິ່ນ
ບໍ່ມີ.
ບ້ານໃດເມືອງໃດ
ໃສ່ຢູ່
ຖາມເອົາກໍໄດ້ນະ ຂຽນເອົາ.
ບໍ່ມີ ຂຽນເອົາ
ເ ແມ່ນບໍ່ຈອຍ?
ແມ່ນແລ້ວ ລາວຈະປະເທດໄທ
ບ້ານເລກທີ່
ຫາບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ເຫັນມັນໄປ
ວ່າຢູ່ຈັງຫວັດຫຍັງ?
ระยอง
จังหวัดระยอง
ญาติอยู่ระยอง แต่ผมไม่ได้อยู่ ผมอยู่ออสเตรเลีย ไม่มีที่อยู่ที่นี่ครับ
ที่ระยอง อยู่ที่ระยอง
ญาติที่ระยอง
เอาที่อยู่
ถ้าจะเอาที่อยู่ต้องเป็นที่อยู่ที่ออสเตรเลียครับ เพราะว่าผมอยู่ออสเตรเลีย
ອັນສຳມະໂນບໍ່ມີທີ່ຢູ່ເມືອງໄທ.
ຜູ້ເຖົ້າເປັນພໍ່ເປັນລູກ ກໍຍິນດີຮັບເອົາອັນນີ້ ແຕ່ວ່າໃຫ້ພ້ອມກັນປະຕິບັດຕາມລະບຽບກົດໝາຍບ້ານເມືອງເດີ ຕາມກົດໝາຍ ກົດໝາຍຂອງລາວ ການໄປການມາຫຍັງກໍຕ້ອງໄດ້ບອກ ຕ້ອງໄດ້ລາ ຕ້ອງໄດ້ບອກກັນຄັກແນ່ລະອຽດແນວໃດ ເພາະບັນຫາມັນຫຼາຍອັນ ຢ້ານມັນມີບັນຫາ. ອັນນີ້ເຮົາເພື່ອຮັບປະກັນ ກໍຈະໃຫ້ຫຼານ ຄືຫຼານເຂີຍນີ້ແຫຼະ ພ້ອມກັນແລ່ນເອກະສານ ເອົາທີ່ນີ້ໄປແລ່ນເອກະສານໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງ ຊິຢູ່ໃສ ໄກກວ່ານີ້ກໍມີ ຄົນມາເອົາເມຍຢູ່ລາວ ແຕ່ວ່າກໍເຮັດໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງ ສ່ຳຊິໄປບັດນີ້ເນາະ ສ່ຳຊິເດີນ ຂໍພຽງແຕ່ວ່າໃຫ້ມັນຮັບຜິດຊອບຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ເພາະວ່າມັນ
ສະດວກມາສະບາຍ
ຈະງ່າຍການດຳລົງຊີວິດຄອງຊີບ ຈະງ່າຍການເປັນຜູ້ສືບທອດ ຈະມາສົມບັດຮັກແພງກັນເດີລູກເດີ. ອັນນັ້ນແນວນັ້ນ ອັນນີ້ກໍໃຫ້ມອບໃຫ້ກັບຜູ້ເຖົ້າໃຫຍ່ ກັບແມ່ເຖົ້າເຈົ້າຮັບເອົາ ຕົວນີ້ ເອົາ ຄັນຂໍຄັນຫຍັງຂໍ
ບໍ່ຫານ ບໍ່ເຖົ້າ ບໍ່ຫານນີ້ເດີ ເຂົາເອົາໃໝ່ເດີ ໃຫ້ຂ້ອຍເອົາເບິດໄດ໋.
ເຮົາຢາກນັບບໍ່
ໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ແດ່ພໍ່ເຖົ້າ.
ທອງແດງມາໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າ.
ທອງປອມຊິເຮັດຈັ່ງໃດລະ?
ຂອງປອມເດ້
ເປັນທອງແດງຢູ່ນີ້ເດ້ ທອງບ້ານເຮົາ.
ໃຜກໍບໍ່ຈັກດອກວ່າຊິປອມຊິ
ແລ້ວບໍ່ຈັກເນາະ.
ບໍ່ຈັກແລ້ວບໍ່
ໃຜກໍຢ້ານຢູ່ເນາະ.
ບ້ານເຮົາມັນເອີ້ນທອງແດງ.
ໃຜເບິ່ງ
ກໍແນວນັ້ນແມ່ນຄວາມລາວອ່ອນແຫຼະ.
ບ້ານເຂົາເອີ້ນທອງ
ຂ້ອຍ
ປອມມັນເນາະ.
ບ້ານເຂົາເອີ້ນທອງ ມັນເປັນທອງແດງ ເຮົາເປັນນີ້ເລີຍ.
ບ້ານເຂົາເຈົ້ານີ້
ທອງຂອງແທ້.
ເອົາມາທອງຊັ້ນ
ທອງແທ່ງບໍ່ມີຫຼຸດລາຄາ ທອງຕົວນີ້.
ທອງແດງບ້ານເຮົາ.
ເດ້ ໜັງສືຕົວນັ້ນແຫຼະ ຫຼັກການມັນເປັນຈັ່ງ
ຄືຈັ່ງຫົກບໍ່ແມ່ນ
ຟັງໄດ້
ໂອ້ ຍັງດີເນາະ ຄືຈັ່ງສີ່ວ່າຊິ.
ອັນທອງນີ້ພໍ່ເຖົ້າ ອັນຫົກນີ້ພໍ່ເຖົ້າເອົາໄວ້ອັນນີ້.
ປະເທດໃດຫັ້ນ ຫຼືປະເທດຂອງປະເທດລາວ ຫຼືປະເທດໄທ?
ໄທ ໄທ ໄທ.
ໄທ.
ທອງຄຳໄທ.
ເດ້ ໃບຮັບປະກັນສິນຄ້າ.
ອັນຢູ່ລາວທອງແດງໝົດເນາະ.
ບໍ່ ຂອງໄທເນາະ.
ທອງຄຳລາວ.
ມັນຫາຄຳ
ລາວຄຳ
ເປັນວ່າທອງນີ້ທອງແດງບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ทองตัวนี้มันบ่ຫຼຸດໄດ້ 40 บาท 10 บາດ.
ເຈົ້າທອງລາວນີ້ກໍໜັກອັນນັ້ນເນາະ.
ເຈົ້າກໍນັບ.
ເອົານັບບາດນີ້.
ເອົາ ບົດມີບົດຮຽນ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າກັນຫຼາຍເວີຍ ມີເຫດມີຜົນ ເຈົ້າບໍ່ຈັກຫຍັງ ຄົນປາຍສາເຫດ ເວົ້າມາໂລດ ບໍ່ຄັກ.
ໂອ້ ເຮັດຊະເນາະ.
ນັບຕັບ ນັບເປັນສີ່ໂລດກໍແລ້ວ.
ເອີ ນັບ.
ໂອ້ຍ ເປັນແຕ່ໂຄດ ແຕ່ວ່າແຄ່ຊອງ ບໍ່ໄດ້ໄປຕັບເດ້.
ພໍດີແລ້ວ ມັນຄົບແລ້ວ.
ເຈົ້າກໍແຈກໂລດ ຄົນບໍ່ມີຈັກຄົນ ເຈົ້າກໍແຈກຄົນນັບ.
ນັບດອກແນ່.
ໄປມາ
ໃຫ້ມັນສອງນະ.
ຢ່ານັບ.
ດີໃຈແຮງຈະບໍ່ນັບເນາະ.
ຫວາຍ ດີໃຈແລ້ວເວີຍ.
ນັບຄົນ 400 ໃບ.
ດີໃຈແຮງຈະບໍ່ນັບ.
ເຈົ້າວ່າມັນຫຼາຍປານນັ້ນບໍ່ພໍກໍຢ່າມັນ.
ດີໃຈແຮງຈະບໍ່ນັບ.
ເຂົາເສຍຈ້າງວ່າຄ່ານັບ
ລູກສາວຫຼ້າເວີຍ.
ເກີດຂຶ້ນມາບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ລູກສາວຫຼ້າປານນີ້ເຮີ້ຍ.
ເປັນຫຍັງບໍ່ເອົາເປັນເງິນກີບມາໃຫ້ເພິ່ນນັບ?
ໂອ້
ວ້າຍ ແຈນ້ຳລາຍນັບ.
พูด พูดอันນີ້
ເອົາ
ເອົາຈອກມານີ້ແນ່ ນີ້ແນ່ ຂໍຄຳຂໍຄູນ ໃຫ້ຫຼານເຂີຍນີ້ແນ່.
ເອົາຂັນຕົວນັ້ນ.
ຈອກມາໃນວຽງເອີຍ.
ເອົາໄປໃຫ້ແມ່ເຈົ້າ.
ໂອ້ ເອົາມາເອົາແຕ່ເມຍ.
ໂອ້ ວ່າເມຍໄປໂອ້
ມາ ບໍ່ເອົາກໍຄ່ອຍຊິເອົາດອກ ມາ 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 ມາທາງນີ້ ຢາກໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ ໂອ້ຍ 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 ເອົາໄປເດີ.
ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ ເດີ. ບໍ່ວ່າອູ້ມໄວ້ໃສ່ເດ້ ບໍ່
ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈຄັກແລ້ວເນາະ.
ຈັກມື້
ບໍ່ ເຂົ້າໃຈຄັກຈິງໆ.
ໂດຍ ເຂົ້າໃຈ.
ລຸງວ່າ ເອົາໄປແທ້
ບໍ່ຍາກດອກ ອັນຕົວນັ້ນ.
ເອີ ບໍ່ຍາກນະ ເຂົ້າໃຈ ໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງແລ້ວກໍພໍ.
ເອີ
ແຕ່ວ່າໃສ່ຢານະ.
ເອົາໄປຫາແມ່.
ຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫາດພະຢູນ ບັນຍາກາດ
หาดสวยๆ ที่เต็มไปด้วยถุงพลาสติก <laughs> ทำไมคนทิ้งขยะวะ ไม่เข้าใจอ่ะ จริงๆ แล้วหาดมันสวยมากเลยนะ
ว่างๆ มาเก็บปะ
คันไม้คันมืออยากจะเก็บเนาะ
<laughs> ว่างๆ มาเก็บขยะเนาะ
แต่ก็หาว่าทำเกินหน้าเกินตาเทศบาล
<laughs>
โอ้ เราเก็บไม่หมดหรอก ดูดิ
มันต้องหลายคนเนาะ แต่มันก็สวยนะหาดนี้
นั่งแป๊บเดียว ร่มรื่น กินดู ไส้กรอก 50 บาทหมด แล้วก็ทุเรียนนิดนึง หมด วันนี้ว่าจะไปออกกำลังกายนะ จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ยังเพิ่งไม่กี่โมงเอง
ไปไหม พี่จะไปไหม
ฮะ
ไปออกกำลังกายไหม
น่าจะต้องไปวิ่งสักรอบหนึ่ง วิ่งรอบสนามกอล์ฟ
โอเค พี่น้อง กะประมาณนี้เด้อ
เดี๋ยวก็พุงยุบแล้ว ได้กาแฟลาวมา กาแฟคุณภาพ
ตั้งกับ และกะคลิปนี้เนาะพี่น้อง ถ้าคำเว้าใดที่มันบ่ดี หรือว่าคำเว้าใดที่แบบว่าบ่เหมาะสม บ่สมควร กะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ไม่มีอะไรไม่สมควรหรอก สมควรหมดเลย แต่เรามาเราไม่ได้วางแพลนนะ อันนี้คลิปนี้คือแบบพูดกันแบบเรียวๆ เลย ถ่ายแบบจะกะว่าจะมาเล่นทะเล แต่ก็คิดก็ถ่ายกันเรียวๆ เลย ก็เนาะ เราจะทำให้ถูกใจทุกคนทั้งโลกคงเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> โอเค
โอเค พี่น้อง แล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย